มิกครับ
ครับ
คุณมีคำถามอะไรจะถามผมไหม
ผม เดี๋ยวผมถาม
คุณมาถึงนี่
ทีมงานแป๊บนึงผมจำไม่ได้
ไม่ผมจำได้เขาบอกว่า
อ่ะเอ้ยจริงเหรอ
พี่เวียทำไมถึงชอบที่จังหวัดนครนายกทำไมถึงเลือกที่จะมาสร้างบ้านที่นี่
อ่า
ชอบต้นไม้เหรอทำไมถึงปลูกต้นไม้เยอะ
งั้น
นี่คือคำถามที่คุณต้องถามผม
ผมว่าพี่เวียถามตัวเองเลยดีกว่าเฮ้ยจับแม่นกันเลยเนี่ย
เออโอเคโอเค
<laughs> พี่เวียยังเปิดให้ ถ่ายหรืออะไรพวกนี้อยู่ไหมฮะ
เปิดครับ แต่ไม่มีใครมาถ่ายเลยครับ
ได้
เพราะผมคิดว่าเขาน่าจะคิดว่าติดต่อผมไม่ได้ ทำไมโทรไปไม่รับโทรศัพท์วะ
เออทำไมเขามาจับนะ
ของวิลินเดี๋ยวมันสุกแล้วค่อยกิน โอเค
โอเคไหมครับ
โอเคนะครับ
โอเค
ไป แม่เดี๋ยว
บ๊ายบาย
ไปดูภูเขา
วิลิน เออเขาเห็นไหม
เดี๋ยวต่อไปจะพาล่องเรือ จากตรงนี้เราสามารถล่องไปถึงเขื่อนได้เลย เราจะวิ่งสวนน้ำขึ้นไป
ส่วนน้ำแล้วล่องกลับไหมฮะ
ไม่ต้องล่องกลับเราไปเที่ยวเขื่อนต่อไปข้ามเขาใหญ่ขึ้นน้ำตกเหวนรก เราไปลงตรงบ้านมิกได้เลย
ไปโอ้ย
ไปโดยเรือนี่แหละ
ไปเรือเราอะฮะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่เวียพาไปทานอาหารอร่อยๆที่นครนายกครับ
ใช่ โอเค ตามผมมาแล้วกัน
ได้เลยครับฝาก
เรื่องกินไว้ใจผม
ตามเฮียไปเลยครับ
ครับผม เป็นหมูป่าที่กินปลาคังเข้าไป
ได้ยินเสียง
ร้านนี้ไม่มีใช่ไหม พอดีผมเป็นผู้ดีอังกฤษเหมือนคุณนั่นแหละ
อะไรฮะ
ลูกครึ่งเด่นมาก ลูกครึ่งเด่นมาก
เฮาดงเฮาดง
มาเลยผมไม่กลัวอยู่แล้ว
ใส่นมใส่นมเยอะๆนะฮะ
ใส่นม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  ตำรวจมานะ ต้องหนีแล้วนะ
สวัสดีครับ ทำส้มตำให้พี่เวียรอบหนึ่ง
เฮ้ย โอเค มารยาทอะ โอเค ตามมารยาทมันอืดขึ้นมานี่แล้วข้าวเหนียวต้องกินต้มลงไปมื้อต่อมื้อมื้อต่อมื้อเลยก็
ตก เที่ยงบ่ายบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่
ครับ ครับผม
ครับ
เรากินกันทุกชั่วโมงไม่ต้อง พูดถึงมาก
หนทางอีกยาวไกล เพราะฉะนั้น ครับ กินไม่ออกครับ
รับชมแบบเต็มอิ่มได้ทาง Facebook และ YouTube Ch7HD